มาโปรดมานี่เลยมา พี่แค่ไว้
ได้ค่ะ
โอเควางนี่เลยวางนี่เลยวางนี่เลย อ่า ซ้ายหน่อยนิดนึงเออนั่นแหละนิดนึง อ่าโอเค
ขอก่อนขอก่อนขอก่อน
โอ้โห มาโปรดบีเลิฟนี่ทำความเคารพพระพุทธรูปยังผิดเลยเหรอ นี่ไง เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวครูจะสอนวิธีการไหว้ในพุทธศาสนาที่ถูกต้องให้แล้วกันนะครับในกรณีที่เราไม่สามารถกราบท่าเบญจางคประดิษฐ์ได้นะครับ
การไหว้สถาบันศาสนาเรามักใช้กับการไหว้พระได้แก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมทั้งปูชนียสถานปูชนียวัตถุที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้นั่นเองครับโดยวิธีการไหว้จะแตกต่างกันระหว่างชายและหญิงเรามาเริ่มกันที่ผู้ชายก่อนเลยครับ ผู้ชายให้ประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมกับค้อมตัวลงให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้วปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผากส่วนผู้หญิงประนมมือยกขึ้นพร้อมกับถอยเท้าใดเท้าหนึ่งที่ถนัดไปด้านหลังเล็กน้อยย่อตัวลงค้อมศีรษะให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้วปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก โดยเราจะค้อมตัวและย่อตัวค่อนข้างมากในการไหว้สถาบันทางศาสนาเพราะเปรียบได้กับการเคารพอย่างสูงสุดนั่นเองครับ
แล้วอย่าลืมนะครับตำแหน่งที่ถูกต้องของมือก็คือปลายนิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้วปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผากนะครับ เท่านี้เองลองไปซ้อมกันดูนะครับเราจะได้ทำความเคารพด้วยท่านี้กันอย่างถูกต้องนะเข้าใจไหมครับมาโปรด
เข้าใจครับ
เข้าใจไหมครับบีเลิฟ
เข้าใจค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ